สวัสดีครับ ผมนายอาชิระโคโสภา เป็นนักเรียนโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือรุ่น 4 วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกาญจนบุรีครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ IoT เป็น smart switch เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ เปิดปิดกับโทรศัพท์ครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็น IoT ระบบ IoT Smart Switch สั่งเปิดปิดด้วยสมาร์ทโฟนนะครับ ก็จะมาดูอุปกรณ์ในการต่อกันนะครับ ก็จะมี DIY Smart Switch นะฮะ แล้วก็หลอดไฟ สายไฟ ไขควง test ไฟ แล้วก็เราเตอร์เสียบซิมนะฮะ ตัวนี้จะมีหน้าที่ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ใช้กับพวกไฟอย่างพัดลมอะไรพวกนี้นะครับ ครับผม แล้วก็ใช้สมาร์ทโฟนนะฮะ ต้องมีสมาร์ทโฟนด้วย การต่อครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ DIY Smart Switch นะครับ จะมีฟังก์ชันในการเชื่อมต่อด้วยสมาร์ทโฟน ตั้งเวลาได้ สั่งการด้วยเสียง การแชร์ให้คนอื่นควบคุมได้เหมือนเรานะครับ ครับผม ก็จะมาดูของข้างในกันเลย อุปกรณ์ข้างในกันนะนี่ฮะหน้าตาอุปกรณ์ ครับผม ก็จะมาดูการต่อนะครับ อย่างแรกดูก่อน ดูตรงนี้ก่อนนะครับ Input คือไฟเข้านะฮะ นี่คือทางไฟออกนะฮะมันก็จะมีสัญลักษณ์บอกว่าไฟเข้าอยู่ทางนี้นะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมาแกะดูฮะ แกะปุ๊บสองนิ้วกด ลองแงะข้างหลังนะสองปึ๊บ ก็จะออกมานะการต่อก็จะมี neutral กับไลน์นะครับไลน์คือไฟ มีไฟ neutral คือไม่มีไฟครับ ก็จะเอาทางสายไฟมันจะมีสีคาดดำกับไม่กับเทาล้วน เราก็จะเอาคาดดำไว้ทางไม่มีไฟ คือ neutral นะครับ ครับผมต่อกันเลย ขันเนี่ยใช้ไขควง test ไฟขันออกนะครับ เสียบนี้เข้าไป แล้วขันเข้าให้แน่นนะครับ นี่ครับ ยันก็ต่อเข้าลายนะครับ นี่ครับ ไฟทางมีไฟเข้านะครับ ดูทางไฟออกกันนะครับ นี่นะครับเราก็ต้องต่อให้ถูกนะฮะ ทางที่ เราคาดดำก็เหมือนเดิม นะครับ เข้านิวตันครับ นี่ครับ นี่ครับ สัญลักษณ์บอกตรงนี้ หลอดไฟ ฮะ เสียบ ไฟแจ้งสถานะขึ้นนะครับ ก็คือมีไฟแล้วนะครับ จะมาดูระบบแมนนวลก่อนนะครับ ก็กด นี่นะ ไฟจะติด นะครับกดอีกทีก็คือปิด ครับ โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ใน Play Store นะฮะ ค้นหานะครับ ชื่ออุปกรณ์ นะครับ ตามนี้แต่ผม ดาวน์โหลดไว้แล้ว ก็เปิดเลย นะครับ ของผมคือติดตั้งไว้แล้วใส่ล็อกอินไว้แล้วครับ ครับผม ก็จะมาดูการ ต่อนะครับ วิธี แรกนะครับกดตรงนี้นะครับปุ่ม ค้าง จนให้ไฟสถานะแจ้ง กระพริบแบบนี้ค้างแล้วก็กระพริบ2ทีค้างกระพริบ2ทีครับ ครับผมเราก็จะ ต้องมา กดเพิ่ม จับคู่อย่างรวดเร็ว นี่ผมมี1อุปกรณ์ผมก็ใช้1อุปกรณ์กันครับ เพิ่ม1อุปกรณ์ ใส่รหัส Wi-Fi router แล้วนะครับ ตั้งไว้ง่ายๆ เลือก Wi-Fi กดถัดไป แล้วก็รอ รอการเชื่อมต่อนะครับ กับอุปกรณ์ นะ สมมติอันนี้เราสามารถตั้งชื่อได้ครับ นี่เชื่อมต่อแล้วไฟก็จะค้างแบบนี้ครับ ตั้งชื่อได้สมมุติว่าไฟตรงนี้คือ ไฟหลังบ้านนะฮะ นี่ครับผม เสร็จสิ้น เนี่ยถ้ามันไม่ขึ้นก็เลื่อนลงมาทิ้ง นี่นะครับ ก็จะใช้การได้แล้วนะ กดเข้าไป นี่นะครับ กดเปิด นี่ครับผม ไฟแจ้งสถานะก็จะขึ้นนะครับ ว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยเปิดเรียบร้อย ปิด เปิด ปิดเปิด ครับผม